ยามโต่งยามลีค่ะ วันนี้มายืน มานอนเฝ้ายามโต่งอยู่เบิดมื้อ ก็พอได้กินอยู่ โอ้ งวดนี้บ่ค่อยหมานปานใด บ่ค่อยนี่ปานใด มีแต่ปลาอ้อยต่อย แต่ปลาน้อย
อ้อยต่อยเลย
แต่ปลาน้อยอ้อยต่อยเลย ขี้เหงื่อก็บ่ค่อยมี คือ
เจ็ด
นี่ลูก
กินนะครับ
นี่ลูกสมุนก็ได้ สู้ๆ อยู่แบบบ้านๆ หากินแบบพอเพียง เรามันคนจน ทำยังไงได้
ไม่ได้แบบนั้น
เนี่ย ที่มาอยู่นี่ก็เพื่อนี่ละ บักหัวขอลอนี่ละ อ้าว เจ็ด หัวขอลอ <laughs> อ้าว สู้ๆ สู้ๆ
ปลาน้อยก็
เออ ก็พอได้อยู่ได้กิน
พอได้กิน
เอามานี่ มาทางนี้เบิ่งดู ไหนนายพรานสู้ๆ
ปลาขาวน้อยครับ ปลาขาวน้อย ปลาขาว ปลาซิวน้อยครับ โอ้ย ก้อยสดๆ นี่คักเลย
คักคักคัก
คักคัก เบิ่งเลยครับเด้อ เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ เอา เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา สวด สวดเลยครับ
สวด สวด สวดเลย
ปลาขาวน้อยครับ
ใส่
โอ้ย มีแต่ปลาน้อย
ก้อยสด
ๆ ก้อยสดๆ เท่านั้นแหล้ว
ก้อยขี้ๆ อะ ก้อยนักหนา ก้อยขี้
ๆ คันบ่มาอยู่บ้านก็บ่ได้กินดอกเด้อแบบเนี้ย หากินยากอยู่ครับ
เอาบ่ได้เด้อระยองน่ะ
เออ อยู่ชลบุรี อยู่ระยองตั้งโดนบ่ได้กิน
มีแต่ปลาทู
กินแต่ปลาทู แค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย